นะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเอง อย่างที่เรานะคะก็เคยได้มีการอัปเดตนะคะแล้วก็พูดถึงไปเกี่ยวกับผลงานนะคะของหมอลำเสียงวิหกนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าที่ผ่านมาหมอลำเสียงวิหกก็ได้มีการไปออกงานนะคะในหลาย ๆ จังหวัดแล้วคิวงานของหมอลำเสียงวิหกเนี่ยจะต้องบอกว่าแน่นมากๆเลยนะคะ ก็คือมีงานแทบจะทุกวันเลยนะคะ ที่เราเนี่ยได้เห็นกันก็ถือได้ว่าแฟนๆยังคงสนับสนุนติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหกเนี่ยนะคะ เป็นอย่างดีเสมอมาเลยเราเรียกได้ว่าแต่ละงานเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นแฟนๆมารับชมที่หน้าเวทีนะคะ ก็ต่างมามอบมาลัยน้ำใจมอบรางวัลหน้าเวทีให้กับทางทีมงานเนี่ยนะคะ อยู่ตลอดเลย งานที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นงานในโซนของภาคอีสานในหลาย ๆ จังหวัด แต่ว่าอย่างล่าสุดนะคะสำหรับวันที่ สิบสอง มีนาคม ก็ถือได้ว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหกนะคะ ได้มีการออกมาอัปเดตนะคะ ถึงคิวงานในครั้งนี้ โดยครั้งนี้นะคะ ทางหมอลำเสียงวิหกก็ได้มีการโพสต์ว่าวันนี้ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำการแสดงที่วัดเขาลำพุง ตำบลหนองว่า อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้วนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ออกจากโซนของภาคอีสานนะคะ แล้วก็ไปลุยงานที่สระแก้วนั่นเองนะคะ ก็น่าจะเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะคะ ที่จังหวัดสระแก้วสำหรับหมอลำเสียงวิหกในฤดูกาลที่ สาม ปีที่ สาม ในครั้งนี้ ที่หมอลำเสียงวิหกเนี่ยนะคะ ได้มีการไปทำการแสดงนะคะ ก็ถือได้ว่างานนี้เนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าลุยงานกันแบบยาวๆเลยสำหรับหมอลำเสียงวิหกนะคะ มีการเดินสายออกงานกันอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ยังมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ ให้แฟนๆเนี่ยได้รับชมกันอยู่ตลอดเลย แล้วแฟนๆนะคะ ก็ต่างมีการติดตามนะคะสำหรับใครที่อยู่ใกล้เนี่ยก็ไปรับชมที่หน้างานส่งกำลังใจให้ที่หน้างานนะคะ ส่วนใครอยู่ไกลเนี่ยก็ต่างมีการซื้อบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ เข้าไปชมกันนั่นเองก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่เราเนี่ยนะคะได้มีการมาพูดถึงกันนะคะสำหรับทางคณะหมอลำเสียงวิหก แล้วก็หลังจากลุยงานนะคะในจังหวัดสระแก้วในครั้งนี้เนี่ยนะคะหมอลำเสียงวิหกนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีงานต่อเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าในวันที่ สิบสี่เนี่ยก็จะมีการกลับมานะคะ เป็นงานในโซนของภาคอีสานสำหรับงานที่หนองคายนั่นเองนะคะ ส่วนวันที่ สิบห้า เป็นงานที่บึงกาฬรวมทั้งวันที่ สิบหก ด้วย ก็ถือได้ว่าครั้งนี้นะคะหมอลำเสียงวิหกเนี่ยลุยงานนะคะที่บึงกาฬเนี่ยสามวันติดเลยก็คือวันที่ สิบห้า สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นคิวงานในโซนของภาคอีสานนั่นเองนะคะ ของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนะคะ ที่เราเนี่ยนะคะได้มีการอัปเดตออกมานะคะ ยังไงก็รอติดตามแล้วก็สนับสนุนนะคะให้กับผลงานของหมอลำเสียงวิหกเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะ ก็ยังมีผลงานนะคะออกมาให้เราเนี่ยได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็มีเจ้าภาพนะคะต่างมาจับจองคิวงานนะคะ แล้วก็มีการพูดถึงคิวงานเพิ่มเติมเนี่ยออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ออกมาอยู่ตลอดเลยก็เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยนะคะก็น่าจะมีการรอติดตามกันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะเอามาพูดถึงกันอย่างแน่นอนนะคะเรียกได้ว่าแต่ละงานก็ จัดเต็มจัดยิ่งใหญ่อลังการในทุกๆงานอยู่แล้ว แล้วก็มีการปรับโชว์ปรับอะไรต่างๆนะคะ ก็ถือได้ว่าเราก็ได้เห็นถึงความตั้งใจนะคะ แล้วก็พัฒนาการความอลังการของหมอลำเสียงวิหกแล้วก็ยังมีศิลปินอีกหลายๆ คนเลยนะคะ ที่มาเสริมทัพให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหกเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการเพิ่มเข้ามาเนี่ยสิบคนเลยก็ว่าได้แล้วแต่ละคนนะคะ
เกือบ
ก็ยังได้รับ feedback ที่ดีนะคะ จากแฟนคลับนะคะ มีแม่ๆที่คอยมอบกำลังใจนะคะ มอบมาลัยให้กับศิลปินใหม่เนี่ยตลอดเลยแล้วแต่ละคนอายุเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าแบบยังเด็กๆกันอยู่มากเลยนะคะ ก็ร่วมส่งกำลังใจเพราะทุกคนเนี่ยก็ถือได้ว่ามีทั้งพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงนั่นเองนะคะนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการมาอัปเดตกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ